สวัสดีครับผมกะลาพาลุยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาหาน้ำตกในตำนานนะครับ ไปดูกันว่าวันนี้ผมจะหาน้ำตกในตำนานเจอหรือเปล่านะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผม โอเคครับก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้แผนเราก็เปลี่ยนนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับที่น้ำตกที่ผมกำลังจะไปนะครับ มีช้างป่ากำลังออกอาละวาดนะครับ ผมก็เลยไม่กล้าเดินทางไปคนเดียวนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยเปลี่ยนแผนมาที่เหมืองลุงปุ๊นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในใจกลางป่านะครับ เป็นเหมืองเก่าแก่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการปิดตัวลงไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีเศษซากอุปกรณ์ทำเหมืองยังหลงเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผม โอเคนะครับทุกคน พอเรามาถึงปากทางเข้าเหมืองนะครับ เราก็จะเจอ รถนะครับ รถบรรทุกนะครับ จอดอยู่นะครับ2 คันนะครับ รถบรรทุกสุดคลาสสิกนะครับ นี่ครับ รถตั้งแต่สมัยเหมืองนะครับ อายุก็น่าจะมีราวๆ 70-80 ปีแล้วนะครับ เป็นรถ6 ล้อนะครับทุกคน คันใหญ่มาก หัวเก๋งนี่ใหญ่มากเลยครับทุกคน นะครับ คันต่อมานะครับ น่าจะเป็นรถดำนะครับ คันนี้เป็น8ล้อนะครับแต่ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่7ล้อนะครับทุกคน ล้อฝั่งไม่มีล้อหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นรถดำนะครับโอ้โห ฝากระโปรงยาวมากครับทุกคน รถสมัยก่อนนะ สุดคลาสสิกนะครับ เปิดประทุนนะครับไม่มีกระจกหน้านะครับ นี่ครับด้านข้าง โอ้ฝั่งนี้ล้อยางก็หายเหมือนกันครับทุกคน ก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับเป็นเศษซากนะ นี่ครับเครื่องยนต์ โอเคครับทุกคน ด้านนี้ก็จะเป็นบ้านพักของคนงานในนี้นะครับคนงานตั้งแต่สมัยเหมืองนะแล้วก็มีบัวด้วยครับแล้วก็มีโฮมสเตย์นะครับ แล้วก็ บ้านเจ้าของเหมืองนะครับก็จะอยู่ด้านนู้นนะครับ ที่อยู่หลังต้นไม้นะครับบ้านเจ้าของเหมืองนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโฮมสเตย์นะครับ โอเคครับ ก็จะเปิดให้เข้าพักนะครับช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาธันวานะครับก็ ต้องดูฝนฟ้าอากาศก่อนนะครับกว่าเขาจะเปิดทำการให้ มา พักที่นี่ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมด้านบนดีกว่าว่าที่นี่จะมีอะไรนะครับ นี่นะครับทุกคน คันนี้ก็จะเป็นรถ Land Rover นะครับแต่ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะ รถในฝันผมเลยนะครับ สวยมากเลยนะทุกคน นี่ครับนี่ก็จะเป็น เศษซากรถอะไรก็ไม่รู้นะครับมีเบาะ นะครับเบาะเหล็กนะ เป็นโครงนะครับไม่รู้โครงรถอะไรนะ ไม่รู้ว่าโครงของ Land Rover หรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นรถไถดินก็ไม่แน่ใจนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชม รถไถดินนะครับเขาไม่รู้ว่ารถเรียกว่ารถอะไรนะ มันคันเล็กนะครับ มินิคูเปอร์นะครับไม่รู้ใช่หรือเปล่านะนี่ครับ มันเล็กมากเลยทุกคนมินิมากเลยอ่ะ มันน่ารักอ่ะทุกคน คือแบบผมเคยเจอแต่รถไถที่มันแบบ รถไถดินที่แบบ ใหญ่ๆอะครับทุกคนแต่นี่มันคือแบบ มัน ใหญ่พอๆกับรถกระบะนะครับที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะ แล้วก็นี่ครับ เขาเรียกอะไรอะปุ้งกีเหรออันเนี้ยเขา ไม่รู้เขาเรียกอะไรผานหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะ ก็ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับน่ารักครับมินิมาก นี่ครับ โหทุกคนสวยมากเลย โหน่ารักครับทุกคน เดี๋ยวผมลองขอขึ้นดูนะครับ เดี๋ยวทุกคนเนี่ยเบาะนั่งนะครับไม่มีเบาะแล้วเหลือแต่โครงสร้างเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ พวงมาลัยไม่มีทุกคนรถคันนี้ไม่ใช้พวงมาลัย ใช่ไหม นี่มีคันบังคับนะครับไม่รู้อะไรนะ แล้วก็ฝั่งทางนี้นะครับ เอาเวลาเขาขับยังไงไม่มีพวงมาลัย หรือว่ามันเป็นเพราะอ๋อทุกคนไม่ใช่ มันเป็นเพราะนี้ครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ได้มีล้อเนาะมันเป็นตีนตะขาบเนาะเขาใช้การแบบ หมุนนะครับ เหมือนรถ เหมือนรถอะไรนะรถอีแต๊กที่เขาไถนาทุกคนเหมือนกำซ้ายแล้วมันก็จะไปขวาอะไรอย่างเงี้ยน่าจะประมาณนั้นนะครับทุกคน แต่ก็น่ารักนะครับยังสวยอยู่เลยสภาพนะครับ แล้วก็มี modify เพิ่มเติมครับ มีหลอดไฟโซลาร์เซลล์นะครับ โอเคครับด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำนะครับเอาไว้สำหรับ คนที่มากางเต็นท์หรือเปล่านะก็ไม่รู้นะหรือว่าอาจจะเอาไว้ให้คนที่เข้ามาชมนะครับไปเข้าห้องน้ำหรือทำธุระส่วนตัวนะครับ ก็มีห้องน้ำให้นะครับสะดวกสบายนะครับเราไม่ต้องวิ่งเข้าป่านะ โอเคครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ปุ้งกีหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกอะไรนะ นี่ครับ นี่นะครับจะเป็นปุ้งกีแล้วก็มีราง รถไฟนะครับ ก็คือถ้าผม เดาไม่ผิดนะครับก็จะใช้ในการ ขนแร่ออกจากในอุโมงค์หรือ สถานที่ต่างๆนะครับก็คือเหมือนแบบ เราต่อรางเข้ามานะครับสมมติเป็นอุโมงค์นะตรงนี้ โอเคครับทุกคนนี่ก็คือแบบจินตนาการตามนะครับก็คือตรงนี้เป็นอุโมงค์นะครับเขาก็จะต่อรางมาอย่างนี้นะแล้วก็ คนในอุโมงค์ก็เหมือนตักดินใส่ แล้วก็จะมี ตัวลากลากออกไปนะผมก็ไม่รู้ว่าใช้คนลากหรือว่าใช้เครื่องจักรลากอีกทีนะครับ ก็จะมีปุ้งกีแต่ผม คิดว่าไม่น่าจะมีปุ้งกีเดียวครับก็น่าจะมีเยอะๆนะครับ ก็นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกปุ้งกีหนึ่งแต่ เขาโดนวางอยู่ข้างล่างนะครับเขาไม่มีขา ตั้งแบบนั้นนะแล้วก็ นี่ก็เช่นเดียวกันครับนี่ ครับ ก็จะมี สันนิษฐานนะว่าจะมีล้อข้างล่างนะครับแต่ตอนนี้ล้อไม่มีแล้วนะทุกคน อันนี้ก็เอาไว้ทำอะไรไม่รู้คันบังคับอะไรไม่รู้ทุกคน เอาไว้เทหรือเปล่าไม่รู้นะ มันเก่าแล้วทุกคน โอเคครับเราไปดูปืนฉีดน้ำกันทุกคน นะครับ เป็นรางรถไฟนะครับเป็นล้อนะ มันเข็นได้เข็นได้ทุกคนเข็นได้นี่ แล้วก็จอดตรงไม้หมอนนะครับมีไม้หมอนด้วย โอเคครับนี่ครับผม ปืนฉีดน้ำตอนนี้เขาล้มนะครับจริงๆผมว่าเขาน่าจะตั้งอยู่นะครับแต่ตอนนี้เขาน่าจะ ไม้ชำรุดนะครับแล้วเขาก็ล้ม แล้วก็ไปเจอเฟืองอะไรไม่รู้ทุกคนเฟืองอะไรทำไมมันใหญ่จัง โหหนักหนักทุกคนทับตีนอีก หนักมากทุกคนเฟืองอะไรไม่รู้อะ ปืนฉีดน้ำนะครับ เขาก็ จะอยู่ในลักษณะตั้งขึ้นนะครับ แล้วเขาก็จะส่งน้ำ เนี่ยครับเขาจะส่งน้ำมาจากสมมตินะ เราต่อท่อน้ำเข้าตรงนี้ใช่ปะ แล้วน้ำมันก็จะวิ่งมานะครับวิ่งมาวิ่งมา แล้วก็ จะไปตรงนี้วิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ จะฉีดออก ด้านหน้านะครับ แล้วก็ ข้างหลังนี้เหมือนแบบ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ เอาไว้ใส่ก้อนหินหรืออะไรเหมือนแบบถ่วงน้ำหนักอะครับทุกคน ถ่วงน้ำหนักให้ปืนมันขึ้นลงหรือว่าอะไรทำนองนี้ครับสันนิษฐานนะประมาณนี้นะผมก็ไม่รู้นะไม่เคยเห็นที่เขาใช้งานนะครับ แต่เคยเห็น ที่เขาตั้งโชว์อยู่หน้าหมู่บ้านนะครับแต่ก่อนนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูโรงเก็บแร่นะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมานะ เปิดประตูเข้าประตู Amazing มากครับทุกคน โอเคครับ นี่นะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าโรงแต่งแร่นะครับเหมืองแร่ พัฒนาการนะครับ เนี่ยทุกคนเป็นเครื่องจักรอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนี่ เอาไว้เหมือนแบบ บดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะทุกคนเหมือนแบบว่า เราหมุนตัวนี้ครับทุกคน เนี่ยครับตัวนี้ เราหมุนโยกนะครับหมุนโยกเราจะ มีกลไกทำงานนะครับมีกลไกทำงานแล้วก็ ตัวนี้น่าจะเอาไว้บดหินหรือเปล่าหรือว่าบดอะไรสักอย่างเนี่ยทุกคน ผมก็ไม่มั่นใจนะ อันนี้คือเตาหลอมนะครับ เตาหลอมแร่หรือเปล่าโอ้ประตูน คนเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ น่าจะเป็นเตา หลอมแร่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น เหมือนแบบที่คัดแยกหรือเปล่านะทุกคน ที่คัดแยก อันนี้คืออีหยังก็ไม่รู้ทุกคนที่เปิดถังน้ำมันหรือเปล่า นี่ครับ อันนี้อีเตอร์นะครับ อีเตอร์สมัยก่อนหรือเปล่า นี่ ทุกคน อีเตอร์ อันนี้ก็น่าจะเป็น ของยุคใหม่นะครับไม่น่าจะเกี่ยวกับสมัยเหมืองแร่นะเหมือนถังเผาอะไรสักอย่างอะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกอะไร แล้วก็ จะมาที่เครื่องจักรนะครับน่าจะเป็นเครื่องร่อนนะ น่าจะเป็นเครื่องร่อนนะครับเครื่องร่อนแร่นะแบบกลไกที่แบบเขาทำงานแล้วมันจะสั่นนะทุกคนกลุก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 อะไรประมาณนั้นนะทุกคน นี่ครับ มันขึ้นไปเหยียบ ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นไป นี่ทุกคน เราก็เอาเศษหินเศษดินนะครับมาใส่ในนี้นะ แล้วเขาก็จะมาผูกตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ลงไปข้างล่างนี้ข้างล่างนี้ก็จะสั่นนะครับ นี่ครับที่ปั่นสายพานนะอยู่ตรงนี้ นี่ครับทุกคน ก็จะออกมาตรงนี้นะครับนี่ครับช่องทางออกตรงนี้ก็น่าจะแบบเอาไว้แบบเป็นแร่ที่ใช้ได้นะครับ ส่วนด้านหน้าน่าจะเอาไว้ทิ้งหรือเปล่าไม่รู้นะพวกเศษหินใหญ่ๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็มีสองทางนะทางออกนะ แล้วก็ นี่ครับ ก็จะเป็น โอ้โห เป็นอะไรไม่รู้ครับทุกคนผมก็ไม่เริ่มงงนะครับตอนนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เนี่ยทุกคนสายพานสมัยก่อนนะ มันทำมาจากอะไรอ่ะ ท่อน้ำนะครับท่อน้ำดับเพลิงเปล่า น่าจะใช่ทุกคน โคตรเจ๋งอ่ะ เนี่ยทุกคน น่าจะเป็นท่อน้ำดับเพลิงนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นเครื่องจักรอะไรไม่รู้ทุกคน ก็น่าจะเป็นแบบ บดหินบดอะไรหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราดูเครื่องมือและอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่ง อุปกรณ์นะครับที่เขาใช้นะครับก็คือตาชั่งนะครับ ไม่ใช่ยายช่างนะตาชั่ง นี่ครับทุกคน จะเป็นตาชั่งแบบ โบราณโบราณหน่อยนะครับ นี่ทุกคน ตาชั่งนะ แล้วก็จะมีตาชั่งเล็กๆอันหนึ่งนะครับตรงนี้น่ารักมินิมอลมากเลยนะครับตัวนี้ ตาชั่งนี้น่าจะแบบ อายุยังไม่เยอะนะครับ นี่ทุกคน ผมก็ไม่รู้นะผมใช้ไม่เป็นนะ นี่ครับตาชั่ง คือผมใช้ไม่เป็นนะทุกคนมันใช้ยังไงไม่รู้อะ ช่างมันเถอะครับทุกคน เราไปดูกันที่อื่นดีกว่านะครับ โอ้ตาชั่งมีหลายตัวทุกคนนี่ก็ตาชั่งนะครับแล้วก็ล้อรถเข็น เป็นล้อรถเข็นนะครับ แล้วก็จะมีแหนบ10 ล้อป่ะหรือว่าแหนบอะไรไม่รู้ตรงนั้น แล้วก็จะมี กระทะนะครับของรถบรรทุกนะครับ ตรงนี้นะครับสันนิษฐานนะครับว่า อาจจะเป็น ลานบดแร่นะครับตรงนี้นะเป็นปูนนะครับเป็นปูนซีเมนต์แล้วก็ มี ท่อน้ำเหล็กนะครับท่อเหล็กนะแล้วก็เขาก็ จะเทปูนใส่ข้างในนี้นะครับให้เต็มนะครับ ให้เต็มเพื่อที่มันมีน้ำหนักนะครับแล้วเขาก็จะกลิ้งไปกลิ้งมานะครับบดแร่นะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแม่แรงนะครับ แม่แรง แล้วก็อีเตอร์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ เป็นชะแลงนะครับเขาตีเป็นอะไรไม่รู้อะ เหมือนเขาจะตั้งใจจงใจตีมีดนะครับ แต่ไม่สำเร็จนะ ยังไม่เสร็จนะครับบอกให้เขามาตีใหม่นะ นี่ก็เป็นตู้เย็น หรือเปล่า ทุกคน เป็นตู้ยา ใช่หรอไม่ใช่ตู้เย็นหรอ ทุกคนเป็นตู้ยาทุกคน ไม่รู้มียาอะไรบ้างอ่ะ เนี่ยทุกคน โอ้โคตรเท่ ด้านล่างก็มีนะครับไม่รู้มียาอะไรบ้างนะ โหอันนี้เอาไว้ฉีดอะไรเนี่ย ด้านล่างครับ มี3ประตูนะอุ้ย มีจิ้งจก ด้านล่างก็เป็นยานะครับ มีจิ้งจกด้วยนะปิดไม่รบกวนเขา แล้วก็อันนี้เป็นลิ้นชักนะครับเอาไม่ใช่เป็นประตูเหมือนกัน ด้านล่างนี้ไม่มีครับโบเบ ไม่รู้เขาเอาเก็บไว้เอาไว้เก็บอะไรนะครับทุกคน โอเค อันนี้น่าจะเป็นตู้เย็นนะ อ้าว เป็นตู้ยาเหรอ มียาอะไรไม่รู้ทุกคนเต็มไปหมดเลย ไม่ใช่ตู้เย็นเหรอ น่า มีแต่ยาเต็มไปหมดเลย ไม่รู้อะช่างแต่มันไม่รู้ตู้อะไรแต่รู้แต่ว่ามันมียาเต็มไปหมด นี่จะอาจจะเป็นเครื่องอหย่างวะ มีมอเตอร์ เครื่องปั่นไฟอ่ะทุกคน อาจจะเป็นเครื่องปั่นไฟหรือไม่ก็ ปั๊มน้ำทุกคน ปั๊มน้ำนะครับตัวนี้เป็นปั๊มน้ำนะ ปั๊มน้ำนะทุกคน เป็นปั๊มน้ำ แล้วก็นี่ครับ ไม่รู้อะไรนะ แล้วก็อันนี้ก็อีกแล้วทุกคนเอาไว้บดอะไรอ่ะเนี่ยทุกคนหลักการทำงานของมัน นะมันจะหมุนนี่ เดี๋ยวของเขาพังไม่เล่น เนี่ยทุกคน เครื่องบดปลาหมึกเปล่าทุกคนเนี่ย เครื่องบดปลาหมึกเปล่า แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ อหย่างไม่รู้อ่ะนี่ ไม่รู้นะเป็นเครื่อง ดูคล้ายๆน่าจะเป็นเครื่องอหย่างวะ อ๋อเป็นเครื่องยนต์ครับเอาไว้รันสายพานเฉยๆนะ ไม่แน่ใจว่าเขาเอาไว้ทำอะไรก็น่าจะเอาไว้รัน สายพานก็ได้หรือว่า เครื่องสูบน้ำอีกอะ ไม่แน่ใจนะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็อหย่างก็ไม่รู้นะครับทุกคน ผมก็ไม่เคยเห็นนะพวกเนี้ย โอ้อันนี้ก็เครื่องยนต์ครับทุกคน นี่ครับ โหมีแต่ของที่แบบลึกลับนะครับผมไม่เคยเห็นนะ ทุกคน อย่าบอกนะอันนี้คือแยกสมัยก่อน เนี่ยทุกคน ใช่เปล่า เนี่ย มีหัวแสลงอยู่ข้างล่างนะครับ นี่นะแค่นี้นะไปถึงข้างล่างนะเนี่ยทุกคน เป็นยักษ์สมัยก่อนหรือเปล่านะ แล้วก็โหมีใบเลื่อยครับใบเลื่อยยักษ์ โหดูด้ามจับดิ เล็กนิดเดียวนะ โหเขาเอาไว้ล้มต้นไม้นะ ใหญ่มากทุกคนใบเลื่อย แล้วก็มาอีกเครื่องหนึ่งครับก็ไม่รู้เครื่องอะไรนะ มีแต่อุปกรณ์ที่แบบผมไม่เกิดไม่ทันนะครับ โอเคครับทุกคน นี่ครับเป็นเครื่องสูบน้ำสมัยใหม่นะ นี่นะครับ ผมว่าไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเครื่องสูบน้ำอะไรนะแต่เป็นของสมัยใหม่ครับ นี่ก็จะเป็นที่ แยกแร่ เหมือนกันมั้งครับผมก็ไม่แน่ใจนะตรงนี้ นี่ครับก็จะเป็นแบบ เราเอา พวก แร่ที่เราอันนี้เสร็จแล้วนะครับบดอะไรเรียบร้อยแล้ว มาใส่นะ มาใส่แล้วก็เอาน้ำฉีดไว้อย่างเงี้ยทุกคน แล้วอันไหนที่มันไม่มีน้ำหนักนะครับก็จะไหลตามน้ำไปที่บ่อพักนะครับ ไปที่บ่อพัก ตรงนี้นะ แล้วน้ำก็จะไหลกลับไปที่บ่อพักน้ำนะครับแล้วเขาก็น่าจะสูบจากตรงนี้ วนกลับไปนะครับ เป็น ขบวนการทำซ้ำนะครับก็คือ ช่วยประหยัดน้ำนะครับตรงนี้ก็มีสามช่องนะครับ ที่แบบ ปล่อยน้ำมานะครับนี่ช่องนี้ช่องด้านซ้ายนะ อันนี้กลางแล้วนี่ด้านขวานะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ยังไงก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับที่ผมโอเคครับทุกคน เรื่องที่ผมอธิบายมาทั้งหมดนี้นะครับอาจจะไม่ถูกต้อง 100% ทั้งหมดนะครับก็มีบางส่วนที่ผมสันนิษฐานเอานะครับเดาเอาคาดการเอานะครับข้อมูลในการทำเหมืองนะครับผมไม่มีเลยนะครับผมไม่มีความรู้ด้านนี้เลยนะ แต่ผมคาดคะเนนะครับว่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้อาจจะใช่นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ผมก็เกิดไม่ทันในสมัยที่เขาทำเหมืองนะครับอันไหนที่ผมพอจะรู้ผมก็พูดได้มากอันไหนที่ผมไม่รู้ผมก็จะอธิบายได้น้อยนะครับ จับมา
ไม่เชื่อมนะไม่ได้เชื่อมเลยนะ
จับมา
มันไม่ได้
มันไม่